สวัสดีครับ พบกับครูกันตพัฒน์นะครับใน aksononlearn นะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงสัตว์กันครับการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากมายเลยใช่ไหมครับนักเรียนครับมีใครเคยเลี้ยงสัตว์บ้างครับ หลายๆคนอาจจะเคยเลี้ยงปลาใช่ไหมครับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวใช่ไหมครับหลายๆคนโอ้ยอาจจะเลี้ยงแบบสัตว์แปลกๆอาจจะมีบางคนที่เลี้ยงงูเลี้ยงแมงมุมนะครับที่แบบเป็น exotic pet นะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันว่าเฮ้ยถ้าสมมติเราจะเลี้ยงสัตว์เนี่ย เรามีวิธีการหรือเรามีปัจจัยอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะเลี้ยงสัตว์กันครับอันดับแรกครับ เราจะต้องดูสถานที่ก่อนนะครับว่าสถานที่ของเราเนี่ยเหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนนะครับสัตว์บางชนิดเนี่ยไม่ควรจะเลี้ยงในบ้านอย่างเช่นอะไรฮะมีอะไรบ้างโอ้โหบางคนอยากเลี้ยงม้ามากเลยแต่ว่าแบบอยู่บ้านอยู่ในห้องแถวก็เลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมครับบางคนอยู่บนคอนโดนะครับที่ห้ามเลี้ยงสัตว์นะครับก็ไม่สามารถเลี้ยงได้เพราะฉะนั้นข้อจำกัดของสถานที่นะครับเป็นอันดับแรกที่เราจะต้องดูนะครับอย่างสัตว์บางชนิดนะครับอย่างเช่นแบบน้องหมาบางสายพันธุ์ที่ต้องมีพื้นที่วิ่งเล่นนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดอันดับต่อไปครับ สัตว์นะครับเราจะเลี้ยงอะไรนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ที่พูดถึงใช่ไหมครับมีสัตว์ต่างๆมากมายนะครับแม้กระทั่งน้องหมาเองเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้าง มีเชาเชาใช่ไหมครับมี ไซบีเรียนฮัสกี้นะครับมีโกลเด้นรีทรีเวอร์มีพุดเดิ้ลมีปอมเปอเรเนียนโหแบบมีหลายสายพันธุ์มากมายเลยนะครับเราชอบลักษณะของสายพันธุ์แบบไหนนะครับก็ต้องเลือกกันทีนี้เวลาเลือกกันนะครับใครเป็นคนเลือกบ้างเราคนเดียวได้ไหม ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนในบ้านเนี่ยจะต้องร่วมกันนะครับช่วยกันคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราจะเลี้ยงสัตว์สักหนึ่งชนิดเนี่ยเราจะเลี้ยงอะไรและสายพันธุ์อะไรดีถามว่าทำไมต้องพูดถึงอย่างนี้ฮะ ที่ครูบอกอย่างนี้นะเพราะว่าเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เลี้ยงคนเดียวใช่ไหมครับเราอาจจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่พี่หรือเนี่ยหรือน้องเนี่ยนะครับรวมถึงตัวเราเนี่ยช่วยกันดูแลนะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดนะครับส่วนต่อไปฮะ ความรู้แล้วก็ทักษะนะครับ การเลี้ยงสัตว์ต้องมีความรู้ไหมครับ ต้องมีใช่ไหมครับทำไมเราต้องมีความรู้เยอะขนาดนั้นล่ะ เพราะอะไรครับ เพราะสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสัตว์ก็มีหัวใจเหมือนของเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับเราต้องดูด้วยว่าสัตว์เนี่ยนะครับมีลักษณะยังไงนะครับกินอาหารประเภทไหนอาหารประเภทไหนกินไม่ได้นะครับรวมถึงการขับถ่ายสุขลักษณะด้วยนะครับสัตว์บางชนิดที่ต้องฉีดวัคซีนนะครับมีวัคซีนอะไรบ้างที่เป็นวัคซีนจำเป็นจะต้องฉีดเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องรู้และตระหนักถึงทำไมคุณถึงแบบพยายามในเรื่องนี้มากๆนะครับเพราะบางคนเนี่ยแค่อยากจะเลี้ยงเฉยๆไม่ได้มีความรู้เลยเพราะฉะนั้นก่อนที่เด็กๆจะเลี้ยงขอความกรุณาทุกคนนะครับศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับหลังจากนั้นเรามาฝึกนะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราจะเลี้ยงน้องหมาเนี่ยเราจะฝึกยังไงบ้างให้เขาเนี่ยขับถ่ายอย่างเป็นที่นะครับหรือเราเลี้ยงน้องแมวเนี่ยเราควรจะต้องมีกระบะทรายไหมนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยขับถ่ายเป็นที่นะครับ ส่วนสุดท้ายเลยครับ โอ้เห็นรูปเงินมาเลยฮะก็คืออะไรฮะ ปัจจัยในการดำเนินการเรื่องหลักๆคือเรื่องอะไรครับเรื่องของเงินนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่มีทุนเพียงพอโอ้ยการเลี้ยงหนึ่งชีวิตนี้เป็นอะไรที่ ค่อนข้างยากใช่ไหมครับทำไมคุณถึงบอกว่ามันยากเพราะหนึ่งชีวิตเนี่ยต้องกินต้องอยู่ถ้าสมมติเจ็บป่วยขึ้นมาไหนจะมีของเล่นอีกต่างๆที่อยู่อาศัยอีกอาจจะแบบมีคอนโดแมวใช่ไหมครับกระบะทรายแมวทรายแมวโอ้ยค่อนข้างลำบากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราไม่มีเงินเนี่ยก็จะเป็นปัญหาได้นะครับอะไรอีกครับถ้าสมมติเราจัดการได้ดีนะครับการเลี้ยงหรือการควบคุมสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยก็จะเป็นไปได้ง่ายนะครับทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่เราจะเลี้ยงสัตว์นะครับทีนี้เรามาลองดูกันครับว่าถ้าสมมติว่าเราจะเลี้ยงแล้วเนี่ยหลักการเบื้องต้นเนี่ยอันดับแรกคืออะไรครับสิ่งแรกเลยครับ เราจะต้องเลือกสัตว์ที่มีสายพันธุ์ที่ดีคำว่าสายพันธุ์ที่ดีหมายถึงอะไรครับอาจจะเป็นสัตว์ที่เหมาะสมกับเรานะครับสภาพภูมิอากาศเหมาะสมกับประเทศเรานะครับนอกจากนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราเจอสัตว์ที่ จรจัดโอ้ยอยากจะเอามาเลี้ยงก็ต้องดูด้วยว่าร่างกายแข็งแรงหรือเปล่านะครับเราจะต้องเอาไปดูแลรักษานะครับต่อไปฮะ ในส่วนของอาหารที่ดีอาหารคือโภชนาการที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราให้อาหารที่ดีสัตว์ของเราก็จะแข็งแรงนะครับเหมือนกับคนเลยครับนะครับอาหารคือยาถ้าอาหารดีนะครับไม่มีโซเดียมมากเกินไปนะครับไม่ส่งผลเสียต่อสัตว์ชนิดนั้นนะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้อย่างไม่มีโรคนะครับส่วนสุดท้ายครับ การจัดการที่ดีเมื่อกี้อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าถ้าสมมติเราจัดการดีนะครับเรามีการวางแผนที่ดีนะครับทุกอย่างนะครับก็จะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นนะครับคำว่าทำงานอย่างราบรื่นคืออะไรอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราวางระบบไว้แล้วว่าจะให้อาหารตอนไหนนะครับระบบของการให้อาหารก็คือจะมีเวลาใช่ไหมครับระบบของการขับถ่ายก็จะมีเวลาเช่นเดียวกันถ้าสมมติเราจัดการได้ดีนะครับเราก็จะต้องไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะแบบเฮ้ยคอยเฝ้าหรือคอยแบบให้อาหารนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราวางแผนทุกอย่างไว้ได้ดีแล้วนะครับเราก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องของการเลี้ยงสัตว์เห็นไหมครับ การเลี้ยงสัตว์ไม่ยากใช่ไหมครับแค่เข้าใจในเขานะครับว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรและเข้าใจในเรานะครับว่าเราเนี่ยนะครับต้องการอะไรและปรับเข้าหากันสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กๆครับถ้าเด็กๆอยากจะเลี้ยงสัตว์สักหนึ่งชนิดเนี่ยเด็กๆลองดูซิว่าเด็กๆจะต้องมีความรู้เรื่องอะไรบ้างลองไปศึกษากันมาดูนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education